ครับขอแสดงความเคารพ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์อุทัยปัญญาวโร ประธานที่พักสงฆ์สมใจวนาราม ประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกรูป ด้วยความเคารพครับ เรียนท่านประสิทธิ์ชัยประจักโก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ประธานฝ่ายฆราวาส ท่านกำนันพินทุรองวัตตะ ท่านชูศักดิ์วสันต์ ท่านวิไลทองยาน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยความเคารพครับ ขอแสดงความเคารพต่อร่างอันไร้วิญญาณ ที่นอนทอดร่างบนจิตตกาธาน ให้ท่านทั้งหลายได้ปลงธรรมสังเวชอยู่ในเบื้องหน้าขณะนี้ คือคุณพ่อบุญทันร่วมธรรมผู้วายชน ด้วยความเคารพครับ กระผมนายเกษมสันต์สอนโพ ได้รับมอบหมายจากเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่พิธีกรในงานบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพ คุณพ่อบุญทันร่วมธรรมในวันนี้ ซึ่งก่อนอื่นนั้นกระผมต้องขออภัย ซึ่ง ประเพณีนิยมปฏิบัติที่ บ้านโนนสมบูรณ์ได้ปฏิบัติมาผมเพิ่งเคยมางานนี้เป็นครั้งแรกนะครับคุณพ่อบุญทันร่วมธรรมนี้เป็นลูกค้าใหม่ นะฮะเป็นลูกค้าใหม่ผมเพิ่งเคยมานะครับถ้าผิดตก ยังไงผมก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้แต่ว่าลูกค้าเก่าก็ไม่ค่อยได้ใช้บริการหรอกครับก็มีแต่ลูกค้าใหม่ นะครับต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะฮะที่ผ่านไปนั้นเป็นพิธีทางพระพุทธศาสนาซึ่งนะครับคุณพ่อเสถียรได้นำพาท่านทั้งหลาย นะครับไหว้พระสมาทานเบญจศีลพระสงฆ์ทั้งนั้นนะครับในความเมตตาของท่านพระอาจารย์อุทัยนำสวดมาติกาบังสกุลถวายทานอุทิศเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปผมขออนุญาตนำพาท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปาทานอุทิศด้านหน้าเมรุนะครับซึ่งก่อนอื่นนั้นนะครับทางแขกผู้มีเกียรตินะครับและก็กองทุนสวัสดิการขยะหมู่บ้านนะครับจะมอบเงินซับน้ำตาช่วยเหลือญาติผู้วายชนดังนั้นผมจึงขออนุญาตเรียนเชิญญาติญาตินะครับลูกหลานญาติพี่น้องของคุณพ่อบุญทันร่วมธรรมที่หน้าเมรุเพื่อรับเงินนะครับซับน้ำตาช่วยเหลือเรียนเชิญครับ นะครับลำดับที่หนึ่งนั้นกระผมเรียนเชิญกลุ่มเพื่อนเรามีเรานะครับเพื่อนดงบังนะครับ มอบเงินซับน้ำตาช่วยเหลือเชิญทุกคนเลยนะครับเพื่อนเพื่อนนะครับเพื่อนเรามีเรานะครับเพื่อนดงบัง อันนี้เพื่อนลูกนะครับไม่ใช่เพื่อนผู้ตายนะครับ เชิญครับเชิญครับ อันนี้กลุ่มเพื่อนเรามีเรา มอบปัจจัยแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันไว้10 ปีก็มาดูย้อนหลังว่าจะเหลือกี่คน
ธนาคารขยะเดินต่อไป
อันนี้เพื่อนลูกนะครับ เพื่อนท่านธนงร่วมธรรม เพื่อนเรียนหนังสือด้วยกัน มอบเงินซับน้ำตาช่วยเหลือจำนวน 8,100 บาทนะครับ ขออนุโมทนาขอบคุณกับเพื่อนๆของ ท่าน ธนงร่วมธรรมนะครับคุณแม่อย่าเพิ่งเข้ามานะครับต่อไปเรียนเชิญ กองทุนสวัสดิการ ธนาคารขยะหมู่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านโนนสมบูรณ์นะครับเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ เป็นผู้มอบนะครับ ท่านผู้ช่วยเป็นตัวแทนมอบ อนุโมทนาขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้งกลุ่มเพื่อนเรามีเราและก็ขอบคุณ ตัวแทน สวัสดิการธนาคารขยะหมู่ที่ 7 นะครับ ขออนุโมทนาขอบคุณหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุญกุศลที่ท่านได้ทำนะครับจะถึงแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญทันร่วมธรรม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไปผมเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับนะครับซึ่งการทอดผ้าบังสุกุลนั้นทางเจ้าภาพได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทอดผ้าบังสุกุลไตรเปิด1ไตร ชุดพิเศษ3ไตรและชุดปกติประมาณ80ชุดนะครับ ในส่วนของการทอดผ้าบังสุกุลในชุดปกตินั้นนะครับกระผมให้ท่านรับผ้าและซองปัจจัยจากเจ้าภาพขึ้นทอดแล้วกลับมานั่งที่เดิมได้เลยนะครับลำดับที่1ครับกระผมเรียนเชิญท่านชูศักดิ์วสันต์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดบึงกาฬอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังให้เกียรติกับทางเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลในชุดเปิดเรียนเชิญครับ ครับก้าวขอกราบนิมนต์พระอธิการอนุชิตคุณวันโนเจ้าอาวาสวัดบวรประชารามบ้านท่าสีไข่ให้ความเมตตากับทางเจ้าภาพชักผ้าบังสุกุลในชุดที่หนึ่งกราบนิมนต์ครับ เสียงกองนะครับ
ต่อไปเป็นไตรพิเศษ 3
ครับกราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของพระอธิการอนุชิตคุณวันโนเจ้าอาวาสวัดบวรประชารามบ้านท่าสีไข่ ขอบคุณท่านชูศักดิ์วสันต์ผู้ทรงคุณวุฒิองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดบึงกาฬ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังนะครับที่ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลลำดับต่อไปกระผมเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทอดผ้าบังสุกุลชุดพิเศษจำนวน3ชุดกระผมเรียนเชิญท่านกำนันพินทุรองวัตตะกำนันตำบลดงบัง เรียนเชิญคุณพ่อระคุณร่วมธรรมหลานชายจากจังหวัดอุบลราชธานี เรียนเชิญนางหนูกันร่วมธรรมภรรยาของผู้วายชนทั้ง3ท่านทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ 9ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์สุรจักรสุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าสามัคคีธรรมบ้านหนองฮูฝอยลมกราบนิมนต์พระอาจารย์ศรีไพศิริปัญญาวัดสมณพรบ้านท่าสีไข่กราบนิมนต์พระนฤมิตจันงามวัดเบรุวนารามบ้านโนนสมบูรณ์ทั้ง3รูปให้ความเมตตากับทางเจ้าภาพชักผ้าบังสุกุลในชุดพิเศษกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ไปพิเศษมาเลย ถิงมายืนที่ ถิงมายืน ยังไม่ยืน ยังไม่
ครับกราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของพระคุณท่านทั้งสามรูป ขอบคุณท่านกำนันพินทุรองวัตตกำนันตำบลดงบังขอบคุณคุณพ่อรักคุณร่วมธรรม หลานชายซึ่งท่านเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีและก็ขอบคุณคุณแม่หนูกันร่วมธรรม ซึ่งเป็นภรรยาของผู้วายชนนะครับเชิญทั้งสามท่านกลับเข้านั่งอย่างที่รับรองเดิม ลำดับต่อไปทางเจ้าภาพเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทอดผ้าบังสุกุลในชุดปกตินะครับจำนวน80ท่านโดยประมาณนะครับซึ่งท่านผู้มีเกียรติรับผ้าและซองปัจจัยจากทางเจ้าภาพแล้วขึ้นไปทอดวางไว้กลับลงมานั่งยังที่รับรองเดิมได้เลยนะครับ กระผมเรียนเชิญนายวิไลทองยานครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7บ้านโนนสมบูรณ์ เรียนเชิญสิบตรีอายงวินโรธผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านท่าสีไข่ เรียนเชิญนายสังทองเกตศรีพรหมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6บ้านโนนสวัสด เรียนเชิญนายสมใจบุญคำพาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9บ้านเหล่าดอกไม้ เรียนเชิญนายนวลชัยรองวัตตะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บ้านดงโทน เรียนเชิญนางสาวสุนิสาสารศักดิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7เรียนเชิญนางสาวพิมพ์ฤทัยเลื่อมใสผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7เรียนเชิญนายชัยนรงค์อึ้งลีผู้ช่วยผรสหมู่ที่7นายฉัตรชัยเชื้อคำเพ็งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5หมู่ที่4ขออภัยครับหมู่ที่4เรียนเชิญนายเลิศศักดิ์เต้าทองสอบตหมู่ที่7เรียนเชิญนายเทียนชัยอภัยโสสอบตหมู่ที่4เรียนเชิญนายทวีสินผุยหลวงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นายศรีศักดิ์โสชาลีครูสกรอำเภอนาทม ร้อยตำรวจเอกมานพพงษ์สุวรรณข้าราชการบำนาญ ท่านอาจารย์ดร.อุทัยอินทนามข้าราชการบำนาญ นายสมหมายอินทิพรหมผู้ช่วยผรสหมู่ที่5ดงบัง นางรัชดาพรชัยบุตรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บ้านดงโทน นาชิตบ่ทอดไหมล่ะ นาชิตบ่ทอดไหมล่ะ
ไปต่อเลย
เขาจะเป็นอย่าง เขาจะเป็นอย่าง
เป็นลม
ผู้ใดเป็นอย่างครับ
อย่าไปตื่นเต้นเลย ใช่นินเสียงดัง ไปเลย
กันมีแนวเฮ็ดซะก่อนได้ มันบ่เฮ็ดตั้งใจฟังทั้งพี่
ไปฟังที่อย่าง ใหญ่
หันหน้ามาพี่ฟังพี่กระยากระเจ้านั่น มันมีแนวเฮ็ดซะก่อน ต่อไปเรียนเชิญญาติจากอุบลราชธานีและร้อยเอ็ดนะครับกระผมเรียนเชิญคุณพ่อศรีร่วมธรรม เรียนเชิญนางใจขายม นางณัฐประพัฒน์สำราญสุข เชิญเลยนะครับ
มีชื่อไปเลยครับมีชื่อเลย อะไรเอาไปอ่านต่อ
เรียนเชิญคุณพ่ออำนวยอุระเพน คุณแม่ทองพูนอภัยโส แม่คำมีชมพูเทพ แม่ทองจันระหาร แม่สมบูรณ์ร่วมธรรม คุณสุนทรร่วมธรรม คุณบุญเพ็งประจน คุณสมหมายร่วมธรรม ขอสามเณรนะครับ
สามเณรสมหมายร่วมธรรมลืมครับ
สามเณรสมหมายใช่ไหมครับ
ครับ
สุนทร สามเณรสุนทรกราบนิมนต์นะครับ เรียนเชิญคุณสมหมายร่วมธรรม เรียนเชิญคุณสมพงษ์ร่วมธรรม เรียนเชิญคุณศักดิ์ร่วมธรรม คุณประดุลร่วมธรรม คุณแม่คำกองศรีสมภาร สามเณรธวัชชัยเขายา นิมนต์ครับ นายสิทธิไกรเขายา เชิญครับ
สิทธิไกร สันติไกร สันติไกรไปเลย
มีญาติจากอุบลและก็ร้อยเอ็ดนะครับ กลับเข้านั่งอย่างที่รับรองเดิมได้เลยนะครับต่อไปเรียนเชิญ ญาติพี่น้องนะครับบ้านโนนสมบูรณ์ ญาติผู้ใหญ่ เรียนเชิญคุณแม่บันจันงาม
มาอ่านเลย
แม่จันศรีสะอาด แม่บัวลาศรีสะอาด แม่ลีผาลี แม่เปลี่ยนสิงหถิน แม่เลิศสลับแก้ว
พ่อเริ่มสลับแก้ว
พ่อเริ่มสลับแก้ว
พ่อเสถียร
คุณพ่อเสถียรหนูตอ แม่สำราญชื่นตา แม่จุนพิมพ์มีลาภ
มีลาย
แม่จุนพิมพ์มีลาย พ่อสมศรีวะชุม แม่บานเย็นทองยาน แม่เพ็ญภูผานา คุณพ่อสมยศปะโพทิง คุณพ่อเล็กเพชรราช พ่อใบสีชื่นตา แม่วันนาช่วยชม แม่ปัญจากาศบำรุง นางพับพึงปัตตเสนเชิญนะครับ ครับต่อไปเรียนเชิญ ญาติญาติจากบ้านท่าสีไข่นะครับ เรียนเชิญคุณแม่หนูนินบุญทรัพย์ เรียนเชิญคุณแม่วาดไตรพันธ์ เรียนเชิญคุณแม่พิสมรน้อยภูทร แม่อำไพสำรองพันธ์ แม่สมประสงค์บุญทรัพย์ พ่อนิเวศปัตตะ นางหอมหวนจูมา นายจักกันหลวงทัน
จากงานหลวงทาง
นายประดับพินทา นายไพบูลย์อินทนาม นายปราณีกงภูทรเชิญครับ ลูกหลานเนี่ยยืนเหรอ
ยืนยันเยอะ
ยืนไหมล่ะ
หยุดก็ทำไปหมดแล้วแหละ
นะครับชุดต่อไป15ท่านสุดท้ายนะครับในชุดของลูกหลานขอสงวนสิทธิ์ไว้ยืนรอพระคุณท่านนะครับ ในชุดสุดท้ายเรียนเชิญนายธนงร่วมธรรมลูกชายของผู้วายชน นายวุฒิกรร่วมธรรมลูกชาย
สามเณรสามเณร
สามเณรครับนิมนต์ครับ
สามเณรด้วย สามเณรโอภาส
สามเณรโอภาสร่วมธรรมนะครับลูกชาย เรียนเชิญนางสิริรัตน์ร่วมธรรมลูกสะใภ้ นางสาวละอองศรีขันชัยลูกสะใภ้ นายปัฐกรร่วมธรรมหลานชาย นางสาวศศิธรร่วมธรรมหลานสาว แม่ไพวันรุนอุบล นางบัวไขชื่นตา นางสุดใจศรีสะอาด นายธีรพงษ์เขายา นางสาวสุภารักษ์รามฤทธิ์ และนายรัศมีจันงามนะครับ ในชุดของลูกๆหลานๆขอให้ยืนรอพระคุณท่านก่อนนะครับ ยืนด้านซ้ายขวา ครับพร้อมกันนั้นกล่าวขอความเมตตาจากพระคุณท่านสี่รูปครับให้ความเมตตากับทางเจ้าภาพ ชักผ้าบังสกุลในชุดปกติซึ่งเป็นชุดสุดท้ายกราบนิมนต์ครับ อำเภอยังเราเกิดนะสิ อำเภอยังเราเกิด
ฮะ
อำเภอยังเราเกิด
มาอำเภอเลิงนกทา
เลิงนกทา
นี่ดิ
ยโสธรสมัยเดียว
แต่ก่อนมันเป็นอุบลราชธานี เมื่อก่อนมันเป็นเลิงนกทามันห้วยยางตำบลคำเตยอำเภอเลิงนกทา มันเป็นอุบลสมัยก่อน อืม เดี๋ยวต่อไป
ครับกราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของพระคุณท่านทั้งสี่รูปนะครับขอบคุณลูกหลานของคุณพ่อบุญทันนะครับเชิญทุกท่านกลับเข้านั่งยังที่รับรองเดิม ให้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมสถานที่สำหรับการทอดผ้าบังสุกุลในชุดสุดท้ายซึ่ง วันนี้ทางเจ้าภาพได้เรียนเชิญท่านประสิทธิ์ชัยประจักษ์โกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้
ยังอ่านประวัติก่อน อ่านประวัติ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก่อนที่จะถึงพิธีอันสำคัญยิ่งคือพิธีทอดผ้าบังสุกุลในชุดสุดท้ายโดยท่านประธานในพิธี กระผมขอนำเรียนประวัติโดยสังเขปของผู้วายชนต่อไปนี้ คุณพ่อบุญธรรมร่วมธรรม เป็นบุตรของคุณพ่อฉิม คุณแม่แนร่วมธรรม เกิดเมื่อวันที่ 20 เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2488 ณ บ้านเลขที่ 98 บ้านห้วยยาง ตำบลคำเตย อำเภอเลิงนกทา จังหวัดอุบลราชธานี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 6 คนดังนี้ 1. คุณพ่อขุนร่วมธรรม ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว 2. คุณพ่อบุญทันร่วมธรรมผู้วายชน 3. คุณแม่หัดร่วมธรรมเสียชีวิตแล้ว 4. พ่อทองช้าง ร่วมธรรมเสียชีวิตแล้ว 5. แม่สุบรรณร่วมธรรมเสียชีวิตแล้ว 6. แม่หนูกันร่วมธรรมเสียชีวิตแล้ว
หนูกัน เมียหนู ยายหนูกันเนี่ยถูก เจ้ากับมีเมียถูกแล้ว ถูกแล้ว
น้
โมเมน
องนะครับไม่ใช่เมียนะ
เจ้าของก็เป็นเมียก็ถูกแล้ว
เจ้าของก็เป็นเมียนะบ่แม่นน้อง ประวัติด้านการศึกษา
โอ้ ยายกัน
คุณพ่อบุญทันร่วมธรรม
เรากันยายกันโมเมนหนู
สำเร็จการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านห้วยยางตำบลคำเตยอำเภอเลิงนกทาจังหวัดอุบลราชธานี ประวัติด้านครอบครัว คุณพ่อบุญทันร่วมธรรมสมรสกับแม่หนูกัน มีบุตรธิดาร่วมกัน3 คน ดังนี้ 1. นายธนงร่วมธรรม ประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ 2. นายวุฒิกรร่วมธรรม ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทที่กรุงเทพมหานคร และ 3. นายโอภาสร่วมธรรม ประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ในด้านครอบครัว คุณพ่อบุญทันได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัวได้ดีเป็นอย่างยิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดีให้กับภรรยาให้ความห่วงใยในบุตรธิดาตลอดมา ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นและเป็นครอบครัวที่มีความสุขยิ่งนัก เนื่องจากว่าคุณพ่อท่านเป็นผู้อัธยาศัยดี นิสัยรักความสนุกสนานและมองโลกในแง่ดี เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ เมื่อปีพุทธศักราช 2520 คุณพ่อ ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านโนนสมบูรณ์ ประวัติการเจ็บป่วยและการเสียชีวิต คุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 30 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2568 รวมสิริอายุได้ 80 ปี 7 เดือน 10 วัน การจากไปของคุณพ่อบุญทันร่วมธรรมในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจให้แก่ภรรยาลูกหลานญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง เป็นความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัว อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีที่คุณพ่อบุญทันร่วมธรรมได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ตาม ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณพ่อบุญทันร่วมธรรมด้วยเทอญ กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีที่คุณพ่อบุญทันร่วมธรรมได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตลอดถึงบุญกุศลที่ภรรยาลูกหลานญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปาทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จง เป็นภาระปัจจัยส่งผลให้คุณพ่อบุญทันร่วมธรรมจงไปสู่สุคติสัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นเทิน ในวาระสุดท้ายนี้กระผมเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมอธิษฐานจิตเพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญทันร่วมธรรมเป็นครั้งสุดท้ายด้วยการยืนไว้อาลัยครู่หนึ่งเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ เมื่อนึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสารบรรเทามืดโมหันอันธการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจอันชีวิตคนเราก็เท่านี้จนหรือมีคนเราก็เท่านั้นวาสนาของคนเราไม่เท่ากันอันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียมบัดนี้ได้เวลาอันสมควรของพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อบุญทันร่วมธรรมในวันนี้กระผมเรียนเชิญนายประสิทธิ์ชัยประจักโกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังประธานฝ่ายฆราวาสได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจศพเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์อุทัยปัญญาวโรประธานที่พักสงฆ์สมใจวนารามเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานวางดอกไม้จันทร์กราบนิมนต์ครับ ครับกราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของท่านพระอาจารย์อุทัยและขอบคุณท่านประสิทธิ์ชัยประจักโกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบังที่ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านถ้าหากว่าทางเจ้าภาพต้อนรับขับสู้ไม่สู้ดีทางเจ้าภาพกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ชื่อสกุลตำแหน่งของท่านไม่ถูกต้องกระผมต้องขออภัยมาณโอกาสนี้หลังจากเสร็จพิธีตรงนี้ทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพในเวลา 17 นาฬิกาเชิญทุกท่านร่วมฟังพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เย็นหลังจากเสร็จพิธีตรงนี้แล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์โดยขึ้นด้านหน้าและลงด้านข้างรับของที่ระลึกและคำขอบคุณจากทางเจ้าภาพสำหรับงานบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพคุณพ่อบุญทันร่วมทำในวันนี้ถึงโอกาสสุดท้ายกระผมในนามตัวแทนเจ้าภาพขออนุญาตอ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล มีองค์พระธาตุพนมเป็นต้น จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยให้ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลจนเนืองนิจสถิตมั่นในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขทุกทิพาราตรีการหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาเดินทางมาขอให้โชคดีและปลอดภัยเดินทางกลับไปขอให้ปลอดภัยและโชคดีขอบคุณครับ
เรียนเชิญสามเณรก่อน
นิมนต์สามเณรครับวางดอกไม้จันทน์และท่านผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทน์นะครับทุกท่านตามลำดับขึ้นด้านหน้าลงด้านซ้ายขวาเรียนเชิญเจ้าภาพประจำจุดแจกของชำร่วยเลยครับของที่ระลึกและขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
ปีนไปไหม
เจ้าภาพเชิญครับไปยืนมอบของที่ระลึกและก็ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติขอบคุณสถานที่นะครับท่านผู้ใหญ่วิไลทองยานนะครับและก็ขอบคุณข้อมูลจากท่านผู้ช่วยไกรสิทธิ์บุญทรัพย์นะครับ ขอบคุณข้อมูลที่ท่านได้บันทึกให้แล้วก็จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับ เชิญครับเชิญทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์แล้วก็กลับไปรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพนะครับ ผมทำหน้าที่ถึงช่วงสุดท้ายของรายการถ้าท่านวางดอกไม้จันทน์เสร็จแล้วท่านจะบันทึกภาพเป็นครั้งสุดท้ายก็สุดแล้วแต่ท่านท่านจะเปิดหีบล้างหน้าก็แล้วแต่ท่านนะครับจน เสร็จพิธีของท่านนะครับค่อยประกอบพิธีประชุมเพลิงนะครับสำหรับในช่วงนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ